เอาเลยครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Overwatch 2 อีกเช่นเคยนะครับ มาดูกันว่า แคสสิดี นะครับแผ่นนี้มันเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับซึ่งคลิปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้เป็นซีซั่น3แล้วนะครับ มีปรับมาก็คือ skill กลิ้งนะครับสามารถกลิ้งทะลุตัวได้นะครับแล้วก็ปรับระยะนะครับ ให้ damage นั้นแรงขึ้นด้วยนะครับจากปกติเนี่ย20 เมตรนะครับ damage มันจะเริ่มลดหลั่นแล้วนะครับแต่ตอนนี้ damage 25 เมตรนะครับทำให้ damage ยิงไกลขึ้นนั่นเองนะครับงงไหม ผมพูดผมยังงงเลยเนี่ย นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเขียนคำอธิบายให้แล้วกัน นะครับ โอเค มาดูหน่อยสิ ยังไม่โดนเลยฮะ ไม่โดน นะไม่เป็นไร เดี๋ยวนั้น โอเคนะครับแตกพอดีหุ่น1 2 3เฮ้ยไปอยู่เลยตรงนู้นนะ นี่ล่ะเอาไปกินซะ เฮ้ยปลาขวดอยู่คนเดียวหรือเปล่า เอาไปเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ฮันนี่ ไม่แม่นเลยไม่แม่นเลยนะเราอะกูเนี่ยแหละไม่แม่นเลย ตายแน่ตายแน่ผมอะ อุ๊ยนั่นไงกูว่าแล้ว นะไม่เป็นไร อันนี้คืออย่าทำตามนะฮะห้าวไปหน่อย นะหิวตีนวัยรุ่นนะครับ เอาใหม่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  รอก่อนเพื่อนโหเพื่อนนี่ก็ ไม่ให้เฉิดฉายเลยนะ โธ่ อันนี้ ไปแล้วนะเฮ้ยใครอยู่เนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ย ไวเกิน ยูกาวาปะ อุ้ยมังกรใต้ดินซะด้วย อุ้ย เฮ้ยมันชุบใคร ชุบใครเพื่อน ตายซะ นะครับตายซะ ตายซะ โอเคได้ซับตัวหนึ่งนะครับดีแล้ว ดีเลย นะครับแคสซิดี้เห็นปะมัน damage มันแรงขึ้นนะครับเวลาเรายิงจากระยะไกล นะครับอย่างที่บอกไปก็คือปกติเนี่ยเห็นปะถ้าเราสมมติศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่20 เมตรอะเราจะยิงได้แบบ damage มันจะค่อยๆลดลงนะครับถ้าสมมติศัตรูอยู่25 เมตรนะครับใน patch เก่าเนี่ย damage เราจะ น้อยมากนะครับแต่ damage ในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับสมมติยืนอยู่25 เมตรนะครับ damage ก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง buff มาก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลย นะครับทำให้ตัวมันเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับ โอเคมา ดันก่อนดันก่อนนะครับ ยิงไม่โดนนะครับขออภัยด้วยไม่ได้เล่นนาน โอเค น้อยตัดได้โอ้โหเกนจิเอาเรียบเลยเว้ย ไม่ได้เฉิดฉายเลย ขอหน่อยดิ ปึ๊บ แน่โดนอยู่นะ โดนอยู่นะ เจ็บอยู่อะ เจ็บอยู่แหละ เจ็บอยู่ ยิวจินเปล่า ยิวจินเปล่าหนู พี่พร้อม ระเบิดไปตายปะตายสวย โอ้ยใครอ่ะ อันนี้ขอเก็บโอเคเก็บ เปล่า ควักดาบมาทำไมเนี่ยพี่ชายอ้าว พี่ชายใจเย็นนะ โอ้โหบินว่อนเลยเว้ยยิงไม่โดน โอเค เฮ้ยสวัสดีพี่ชาย ใช่เลือดดูโลโลนะพี่ชาย แม่งยิงไม่โดนนะครับ ไม่ได้ฝึกอะไรมาก่อนด้วย โอ้ my god กลับเลย โอ้ย โอ้ my fucking god no ทำไมไม่มีใครฮิวผมอ่ะ ผมก็เศร้าใจนะเว้ย นะครับเอาไม่ regroup โอเคงั้นก็ปล่อยให้เกนจิมันปั๊ม ulti รัวๆเลยนะพวกคุณเนี่ย โอเคไปแทงสู้มัน มาครับ หนึ่งไม่โดน อุ้ยวัดแบบ วัดเป้าวัดเป้าโดนหัวนะวัดเป้า โท โท อุ้ยโอเค เคเลยฮะ เจอใหม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นะครับไม่เป็นไรเวลาเราเหลือตั้ง4 นาทีผมเทครับเวลาเรา รอมาครบตีอีกทีนึง นะครับแล้วก็ดันเลยอ้าวเกนจิแตกด้วยนะครับ ไม่มีอะไรสวยขนาดนี้แหละอันแน่เลงดีเลงดีชึบชึบเลงดีเลงดี
どこに隠れても無駄よ。
อันแน่ เลงยิงเลงยิงเอา หัวไปดี โอ้โหว่าอยู่เสียงเหี้ยอะไรดังชิบเป่ง ไปซะ โอ้โห อะไรเขาเทกระจาดเขาเทกระจาดนะฮะ ลาวหน้าแล้วสวน นะครับช่วงมันทำได้นะครับ easy มากๆนะครับ ขออย่างเดียว มึงกลับมารวมกันก่อน อย่าเพิ่งไป นะ เงี้ยมันก็ไม่ครบทีมสักทีอ่ะ เดี๋ยวผมขอเลย ขอญาตเลย อะไรถือว่าตัด หายไปไหนอ่ะ โอ้ยิงไม่โดน ยิง โอ้โห ลมคมกริบมีอยู่จริงว่ะ ทุกคนลมคมกริบมีอยู่จริงว่ะ อย่าดูถูกมันนะเว้ย โอ้ย มาแน่ โอ้โห มีเป็นร้อยยิงโดนเป็นล้าน แล้วยิงไม่โดนเป็น10 ล้านอ่ะ โอ้โอ้สี่นัดไม่ตาย โอ้โหริวจินโอเคตัดริวจินได้ดู เอามาดูเลือดตัวเองเลย อ้าวหนีไปแล้ว ว้าไปแล้วเนี่ยเราอ่ะ โอเค นะครับได้อยู่ นะครับตึงๆป่าวะแต่ผมตายว่ะ ตายโว้ยโอเค ได้ฮิวนะครับโอเคมา โอ้จีแม่งแบบ โคตรแบบ แทงเราอยู่ไหนเนี่ยไม่เกิดสักทีวะ โอเค แทงเพื่อนไปนี่เร็ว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  เร็ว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  โอ้โหไม่โดน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเละเละ ชมครับเละหมดแล้วอ่ะ ไม่ไหวอ่ะแทงทำลายอ่ะ ผมด้วยผมทำอะไรเมื่อกี้ ผมทำอะไรก่อน โอ้ my god นิชิน รวม รุบโอ้โห กลับมาก่อนเพื่อนได้โปรดรอก่อน หรือถ้าไหวก็เอานะ ไม่ได้ห้าม ฮะแน่เอาไปเพื่อนตายปะตายดิ แม่งตายยากตายเย็นนะ มันตายยากตายเย็นนะ โอเค เฮ้ยเหนื่อยวะ กว่าจะชนะแต่ละตา ให้ตายเถอะ เย้ ตอนไหนวะ งงไปหมดละ แค่2ตัวเนี่ยนะ เอามาทำพลื้อเราเอามาทำพลื้อ เอามาทำพลื้อ นะครับ